สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ จี เอ แซด เอ แซด เอ นะครับ วันนี้จะมีของมารีวิวนะครับ ก็คือนี่ครับ กระติกน้ำนะครับ เป็นสีฟ้า ผลิตจากประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมถามราคาก่อนนะครับ ราคานี้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เก็บเก็บน้ำแข็งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเอาเอาเอาก่อน ครับ มันจะเป็นแบบนี้ขอโทษนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้มันจะเป็น ครับ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ มันบอกว่า มันจะเขียนว่าเจแปนนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อันนี้นะมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมด อืมปุ๊บ อ่า สลาม ผมว่าคลิปทำสลามมันน่าจะเยอะไปนะครับ หรือว่าคลิปไมน์คราฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมมีคลิปวิศวะฉันทนารายการเก่าของผมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ